29 พฤศจิกายน 2561 จังหวัดพิษณุโลก นำโดยนายพิพัฒน์เอกภาพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ประกาศสงครามขยะ ตั้งเป้าลดปริมาณขยะลงให้ได้20%โดยดำเนินการนโยบายเข้มข้น กำหนดเป้าหมายให้ทุกครัวเรือนจัดทำถังขยะอินทรีย์ และสมัครเป็นสมาชิกอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก หรืออทล.ผลจากความร่วมมืออย่างต่อเนื่องของทุกภาคส่วน ได้แก่อำเภอต่างๆ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ อสม อทล ผู้นำทุกศาสนา ห้างร้าน ภาคเอกชน และครัวเรือน ประชาชน ทำให้1 เดือนหลังประกาศสงครามขยะ อำเภอนครไทยและอำเภอชาติตระการ สามารถปักธงเป็น2อำเภอแรกที่บรรลุเป้าหมาย ทุกครัวเรือนจัดทำถังขยะอินทรีย์ และเป็นสมาชิกอทล.ครบ 100% 14 กุมภาพันธ์ 2562 จังหวัดพิษณุโลก สามารถปักธงเพิ่มจนครบทุกอำเภอ ทุกตำบล ทุกหมู่บ้าน และทุกครัวเรือน จัดทำถังขยะอินทรีย์แล้วเสร็จ เป็นจังหวัดแรกของประเทศ และเป็นสมาชิกอทล.ครบทุกครัวเรือน ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกจึงขอขอบคุณและชื่นชมความตั้งใจจริงในความร่วมมือกันของทุกฝ่าย ในอันที่จะดำเนินการตามเป้าหมายหนึ่งเดียวกันก็คือ การทำให้จังหวัดพิษณุโลกเป็นเมืองที่ใช้ประโยชน์จากขยะ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนตลอดไป